ก็อายุตอนนี้ก็ 53 ปี รู้สึกว่ามันจะพูดไม่ชัดความจำรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยดีประมาณนั้นนะครับ สาเหตุก็ มาจากโรคหัวใจครับ กินยาแล้วก็ฝึกพูดนะครับ ฝึกพูดมาก่อนนะครับ ดีขึ้นบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้น คราวนี้ พอดีหมอที่ดูแลอยู่นะครับ บอกว่าให้มารักษา ตรงนี้ดูก่อน คิดว่าน่าจะดีขึ้นประมาณนั้นครับ ก็เลยมารักษาที่นี่ ครั้งแรกๆของการทำแม่เหล็กนะครับ รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นอยู่ 2-3 ครั้งก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับคำพูดได้ดีขึ้นครับ รู้สึกว่ามัน เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอ๋อไม่น่ากลัวครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่น่ากลัวเพราะมันติดๆในสมองนิดๆอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าจะมา รักษาดูนะครับ เพราะว่ามันเผื่อจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ